ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่องราวในพระสูตรซึ่งเป็นธรรมะ ที่เกี่ยวกับ เรื่องของการไม่ติดในกามนะโดยเฉพาะการ ละเพศฆราวาสออกบวชนะจะเป็น โดยเฉพาะหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยญาติโยมก็ได้ฟังเรื่องของ พระโพธิสัตว์ ในสมัยที่ พระองค์ทรงบำเพ็ญเนกขมะบารมีโยมก็ หลายเรื่องมากนะที่อาตมาได้ นำมาอ่านแล้วก็บรรยายให้ญาติโยมได้ฟัง ในวันนี้อาตมาอยากให้โยมฟัง เรื่องของ พระสาวกทั้งหลายบ้างนะเปลี่ยนจาก เรื่องของพระพุทธเจ้ามาฟังเรื่องของสาวก ในสมัยพุทธกาลว่า ท่านเหล่านั้น ประพฤติเนกขมมะ ไม่ยินดีในกามอย่างไร นะ ท่านเห็นประโยชน์อะไรท่านจึงละทิ้งกามเหล่านั้นมาประพฤติเป็นผู้ไม่มีเรือนอยู่กลางดินกินกลางทราย อยู่ง่ายๆตามโคนไม้ตามถ้ำบิณฑบาตอย่างไรก็ เอาอย่างนั้นนะ ไม่ คิดไป เพื่อที่จะบริโภคกามคุณมากมายเหมือนตอนเป็นคฤหัสถ์นะ ในวันนี้อาตมาเลือกเอา รัฐบาลสูตรโยมอยู่ใน พระไตรปิฎก เล่มที่21นะมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสโยม ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่อาตมาอยากจะให้ญาติโยมได้ฟังว่าท่านพระรัฐบาลเนี่ย ท่านเป็นถึงลูกเศรษฐีเป็นลูกชายคนเดียวนะ ร่ำรวยมากมายมหาศาลแต่ท่านก็มองเห็นว่า ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไม่ใช่สาระที่แท้จริงของชีวิต ท่านสามารถที่จะสละละทิ้ง ออกบวชประพฤติ เป็นผู้ไม่มีเรือนโยม ญาติโยมก็ ลองฟังดูนะ ข้าพเจ้าได้สดับ มาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จจาริกไปในหมู่ชนชาวกุรุ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงนิคมของชาวกุรุอัน ชื่อว่าทุล โกธิตะ พราหมณ์และคหบดีทั้งหลายชาวนิคมทุลโกธิตะได้สดับข่าวว่าพระสมณโคดม ศากยบุตร ทรงบวช ทรงผนวดจากศากยสกุลเสด็จจาริกไปในหมู่ชนชาวกุรุ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จถึงทุลโกธิตะแล้วก็กิตติศัพท์อันงามของท่านพระสมณโคดมพระองค์นั้น ขจรไปแล้วอย่างนี้ว่าแม้เพราะเหตุนี้แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรมพระองค์ทรงทำโลกนี้ให้แจ้ง พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เองแล้ว ทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม ทรงแสดงธรรมมีคุณอันงามในเบื้องต้นมีคุณอันงามในท่ามกลาง มีคุณอันงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงก็การเห็นพระอรหันต์ทั้งหลายเห็นปานนั้น นั่นเป็นการดี อันนี้ก็เป็น ชื่อเสียง ของพระพุทธเจ้านะโยมนะที่โด่งดัง ทั่วชมพูทวีปในยุคนั้นชาวบ้านเหล่านี้ก็ได้ยินข่าวมาอย่างนั้นจริงๆโยมทีนี้ก็คิดว่า ถ้าหากว่าพวกเราได้ไป กราบนมัสการ ต่อพระอรหันต์นั้นก็น่าจะดีนะก็พูดคุยกันคิดกันอย่างนี้ ครั้งนั้นพราหมณ์และคหบดีชาวทุลโกธิตะนิคม ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ บางพวกถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางพวกปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นผ่านการปราศัยพอให้ ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางพวกประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า บางพวกประกาศชื่อและโคตรในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าบางพวกนั่งนิ่งอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงยังพราหมณ์และคหบดีชาวทุลโกธิตานิคมผู้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาถานให้รื่นเริงด้วยธรรมีกถา ว่าด้วยรัฐบาลขอบรรพชา สมัยนั้นกุลบุตรชื่อรัฐบาล เป็นบุตรของสกุลเลิศ ในทุลโกธิตนิคมนั้นนั่งอยู่ในบริษัทนั้นด้วย รัฐบาลกุลบุตรมีความคิดเห็นว่าด้วยประการอย่างไรอย่างไรแล เราจึงจะรู้ทั่วถึงธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้ว การที่บุคคลผู้ ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์ให้บริสุทธิ์โดยส่วนเดียวดุจสังขัด ไม่ใช่ทำได้ง่าย ถ้ากระไรเราพึงปรงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเถิด แสดงว่า เขามีความซาบซึ้งในพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้านะ เมื่อซาบซึ้งในธรรมะแล้วก็คิดว่าทำอย่างไรเนาะเราจึงจะแทงตลอดในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทีนี้เมื่อเราปรารถนาการบรรลุธรรมะถ้าเป็นฆราวาสอยู่ จะประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยมันคงทำได้ไม่ง่ายนัก ถ้าหากว่าเราออกบวชการประพฤติพรหมจรรย์การที่จะแทงตลอดธรรมะก็คงจะเป็นไปได้ง่ายกว่า ก็คิดว่าจะ ออกบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์โยมไม่ติดในกาม เพื่อประพฤติธรรมนะ ครั้งนั้นพวกพราหมณ์และคหบดีชาวทุลโกธิตานิคม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาจหารให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถาชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำประทักษิณแล้วหลีกไป เมื่อพราหมณ์และคหบดีชาวทุลโกธิตนิคมหลีก ไปไม่นานรัฐบาลกุลบุตร คงจะไม่ได้กลับไปกับหมู่มหาชนนะโยมนะ ก็ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยประการไรๆแลข้าพระพุทธเจ้าจึงจะรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้ว การที่บุคคลผู้ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริบูรณ์บริสุทธิ์โดยส่วนเดียวดุจสังขัดไม่ใช่ทำได้ง่าย ข้าพระพุทธเจ้าปรารถนาจะปรงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ขอข้าพระพุทธเจ้าพึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนรัฐบาลท่านเป็นผู้ที่มารดาบิดา อนุญาตให้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วหรือ ก็ไม่ใช่ว่าใครอยากจะบวชก็ให้บวชเลยนะ ต้อง ให้บิดามารดาอนุญาตก่อนนะที่จริงตรงนี้ก็มีเรื่องเล่าเสริม นิดหนึ่งนะโยมนะว่า ในสมัยที่พระองค์ทรง เสด็จกลับ เมืองกบิลพัสครั้งแรกนะที่ให้ท่านพระ นันทะ ให้พระนันทะซึ่งเป็นพระอนุชาเนี่ยได้บวช พระเจ้าสุโธทนะก็หวังเหลือเกินนะว่าในสมัยที่ พระพุทธเจ้าตอนเป็นเจ้าชายเนี่ยก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทีนี้พอ พระองค์ทรง ออกผนวดก็ หมดหวังโยมพอหมดหวังแล้วก็มาตั้งความหวังไว้กับเจ้าชายนันทะ อันนี้พระพุทธเจ้าก็มาเอาเจ้าชายนันทะบวชอีก ก็ผิดหวังครั้งที่สอง ก็ตั้งความหวังไว้กับ พระราหุล นะซึ่งเป็น พระโอรสของพระพุทธเจ้านะโยมนะ ก็ตั้งความหวังว่าพระราหุลเนี่ยก็คงจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแทน พระพุทธเจ้าก็เอาพระราหุลไปบวชเณรอีกโยมพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะ หมดความหวังที่จะได้ เห็นจักรพรรดิสมบัติ ของโอรสทั้งหลายโยมก็เกิดความเสียพระทัยไปทูล พระพุทธเจ้าว่าต่อไปเนี่ยถ้าพ่อแม่เขาไม่อนุญาตเนี่ยอย่าเพิ่งให้ลูกเขาบวชนะ เพราะว่าคนบางคนที่เขาไม่มีศรัทธาในพระศาสนา ถ้าเขาไม่มีศรัทธาแล้วเอาลูกเขาไปบวชเนี่ยเขาอาจจะตำหนิติเตียนได้ ก็ทูลขอพรจากพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็ได้ทรง อนุญาต นะแล้วก็รับพรไว้ ตอนหลังรับสั่งว่า เมื่อใครจะบวช ใครเนี่ยก็ให้พ่อแม่เขาอนุญาตก่อนโยมเป็นพระบัญญัติ เป็นวินัยบัญญัติมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะว่า ถ้าพ่อแม่ไม่อนุญาตให้บวชเนี่ย ห้าม ไม่ให้อุปัชฌาย์บวชให้นะ ต้องให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองเขาอนุญาตก่อนโยม ตรงนี้ก็ พุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าเธอเนี่ยพ่อแม่อนุญาตให้บวชหรือยัง รัฐบาลกุลบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า เป็นผู้ที่มารดาบิดายังมิได้อนุญาต ให้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ดูก่อนรัฐบาลตถาคตทั้งหลาย ย่อมไม่บวชบุตรที่มารดาบิดามิได้อนุญาต ท่านรัฐบาลก็ทูลว่า รัฐบาลกุลบุตรก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมารดาบิดาจักอนุญาต ให้ข้าพระพุทธเจ้าออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ด้วยประการใด ข้าพระพุทธเจ้าจักกระทำด้วยประการนั้น คือจะหาวิธีทุกวิธีโยมที่จะออกบวชให้ได้นะ ถ้าพ่อแม่ไม่ให้บวชเนี่ยก็จะต้องมีวิธีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องออกบวชให้ได้ ครั้งนั้นรัฐบาลกุลบุตรลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าทำประทักษิณแล้วเข้าไปหา มารดาบิดาถึงที่อยู่ แล้วได้กล่าวกับมารดาบิดาว่าข้าแต่คุณพ่อคุณแม่ ด้วยประการอย่างไรๆแลฉันจึงจะรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้ว การที่บุคคลผู้ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์บริสุทธิ์โดยส่วนเดียวดุจสังขัด ไม่ใช่ทำได้ง่าย ฉันปรารถนาจะปรงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ขอคุณพ่อคุณแม่จงอนุญาตให้ฉันออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเถิด การบอกลามารดาบิดา เมื่อรัฐบาลกุลบุตรกล่าวเช่นนี้แล้วมารดาบิดาของรัฐบาลกุลบุตรได้กล่าวว่าพ่อรัฐบาล เจ้าเป็นลูกคนเดียวเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของเราทั้งสอง มีแต่ความสุข ได้รับเลี้ยงดูมาด้วยความสุข พ่อรัฐบาล เจ้าไม่ได้รู้จักความทุกข์อะไรเลย มาเถิดพ่อรัฐบาลพ่อจงบริโภค จงดื่มจงให้บำเรอเถิด เจ้ายังกำลังบริโภคได้ กำลังดื่มได้กำลังให้บำเรอได้ จงยินดีบริโภคกามทำบุญไปพลางเถิด ตอนนี้ ในช่วงนี้นะโยมท่านพระรัฐบาลท่านรัฐบาลท่านมีภรรยาแล้วนะ ภรรยาท่านมีหลายคนนะโยมนะ แต่ว่าได้ฟังธรรมะแล้วก็ ซาบซึ้งในพระสัทธรรมโยมก็อยากจะสละกามออกบวชนะ นี่คือการไม่ติดในกามอีกอย่างหนึ่ง แม้จะมีทรัพย์สมบัติมาก แม้จะมีภรรยาแสนสวยหลายคนเนี่ยแต่ก็ไม่ยินดีไม่อะไร เพราะมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สาระที่แท้จริงของชีวิตนะ แต่ว่าพ่อแม่ก็ยังมองเห็นคุณของกามอยู่เสียดาย โภคสมบัติที่มีมากมายเนี่ยแต่ไม่มีใครมาใช้ไม่มีใครบริโภคนะก็กลัวจะ เรียกว่าตกเป็นของหลวงว่างั้นเถอะโยม ถ้าไม่มี ทายาทรับมรดก ก็ขอร้องให้ ลูกชายคือท่านรัฐบาลเนี่ยอยู่เป็นฆราวาสนี่แหละ บริโภคกามไปแล้วก็ทำบุญไปพลาง เราทั้งสองจะอนุญาตให้เจ้าออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิตไม่ได้ถึงเจ้าจะตาย เราทั้งสองก็ไม่ปรารถนาจะพลัดพรากจากเจ้า เหตุไฉนเราทั้งสองจะอนุญาตให้เจ้าซึ่งยังเป็นอยู่ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเล่า อันนี้ก็เป็นความรักความห่วงใยของพ่อของแม่นะโยมนะ คือไม่อยากให้ลูกได้รับความ ลำบากเพราะว่าเลี้ยงดูลูกมาด้วยความสุข ไม่ได้รับความทุกข์เลยโยมไม่ได้ทำงานหนักเลยนะถ้าไป ออกบวชเป็นบรรพชิตแล้วต้องอยู่ตามโคนไม้ตามถ้ำต้องบิณฑบาตด้วยอาหารที่เจือกันในบาตรเนี่ย กลัวจะไม่ได้รับความสะดวกความสบาย อันนี้ก็เป็นความคิดของบุคคลที่ยังมีกิเลสอยู่นะโยมนะยังมองไม่เห็นคุณของบรรพชาว่าเป็นทางปลอดโปร่ง เป็นเหตุให้บรรลุ ธรรมะเข้าถึงมรรคผลนิพพานพ้นทุกข์ไปโดยสิ้นเชิงไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ให้แก่ให้เจ็บให้ตายในวัฏสงสารอีก แต่หากว่าบริโภคกามคุณได้รับความสุขความสบาย ในชาตินี้ก็จริงโยมแต่ว่าก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายยังมีกิเลสอยู่ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด กลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายในโลกนี้อีก ถ้ามันมีแต่มนุษย์มีแต่สวรรค์มีแต่พรหมโลก มันก็ยังดีนะโยมแต่นี่มันมีอบายภูมิด้วย มันเป็นที่รองรับ การทำบาปกรรมของคนเราที่ติดในกามคุณต้องไปทรมานในนรก ในเปรตในอสุรกายในสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ น่ากลัวมากสำหรับการเกิดในอบายภูมิสี่ อาตมาจึงว่าถ้ามันมีมนุษย์ มีสวรรค์มีพรหมโดยที่ไม่มีอบายภูมิเนี่ยมันก็ไม่น่าจะกลัวเท่าไหร่โยม นะมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ได้รับความสุขตามอัตภาพแต่ว่ามนุษย์ มันก็มีความทุกข์อย่างมนุษย์นะเช่นถูกไฟไหม้ ถูกรถทับถูกตึกถล่มถูกคู่อริทรมานถูกตีอะไรเป็นต้นเหล่านี้มันก็เป็นความทุกข์ของการเกิดมาอยู่ แล้วก็ความแก่ง่อมความตายพวกนี้แม้จะเป็นมนุษย์ มันก็เป็นทุกข์เหมือนกัน แม้จะเป็นเทวดาก็ต้องหมดบุญตายเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นการเกิดเนี่ย พระพุทธองค์ไม่ทรงสรรเสริญเลยนะ การเกิดในภพภูมิใดๆเนี่ย ทีนี้ถ้าหากว่าเรามายินดีว่า ฆราวาสมันมีความสุขบริโภคกามไปนะแต่ไม่ได้บรรลุธรรมะ อนาคตก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน อาจจะได้รับความสุขในปัจจุบันในชาตินี้ก็จริง แต่อนาคต อาจจะเกิดณที่ไม่ดีก็ได้ ซึ่ง อาจจะต่างจากการบวช การบวชอาจจะมองดูว่าลำบากในชาตินี้ แต่ว่าอานิสงส์คือความสุขคือมรรคผลนิพพาน คือการพ้นทุกข์ ลำบากในชาตินี้ แต่พ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงเอาไหมโยมนะเอานะแต่ถ้าหากว่าสบายในชาตินี้แต่ชาติหน้าไปสู่ อบายภูมินะจะเอาหรือเปล่าเราก็ไม่อยากเอาใช่ไหมโยมแต่ว่าพวกเรายัง ไม่มีปัญญายังไม่ได้ฟังพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า เราจึงมองเห็นว่าชีวิตฆราวาสชีวิตการครองเรือนการบริหารกามเนี่ยมันดี มันมีความสุขเหมือนกับ พ่อแม่ของท่านรัฐบาลเนี่ยได้คิดอย่างนี้นะ จึงไม่อยากให้ ลูกชายออกบวชโยม ทีนี้เป็นอย่างไรโยม แม้ครั้งที่สอง ท่านรัฐบาลก็ได้ กล่าวอย่างนั้นแม้ครั้งที่สาม รัฐบาลกุลบุตรก็ได้กล่าวว่าข้าแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ทั้งหมดนะโยมนะเรื่องคล้ายๆกับในตอนต้นว่าพ่อแม่ก็ ไม่อยากให้บวชนะ เราทั้งสอง ไม่ปรารถนาจะพลัดพรากจากเจ้า เหตุไฉนเราทั้งสองจักอนุญาตให้เจ้าซึ่งยังเป็นอยู่ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเล่า แม้ลูกจะขอร้อง ถึงครั้งที่สามนะโยมนะ พ่อแม่ก็ไม่ยอมอนุญาต โดยฝ่ายเดียวเลยโยม ครั้งนั้นรัฐบาลกุลบุตรน้อยใจว่ามารดาบิดา ไม่อนุญาตให้เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตดังนี้ จึงนอนอยู่บนพื้นอันปราศจากเครื่องราชณที่นั้นเอง ด้วยตั้งใจว่าที่นี้ จักเป็นที่ตายหรือที่บวชของเรา ไม่บริโภคอาหารตั้งแต่1วัน2วัน3วัน4วัน5วัน6วันตลอดถึง7วัน โอ้โหโยมนอนอยู่ตรงนั้น ไม่ยอมไปไหนเลยโยมข้าวปลาอาหารก็ไม่ยอมกินนะ ยอมตายถ้าไม่ได้บวช โยมอันนี้จิตใจของท่านนะ มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวจริงๆโยมเรียกว่า เห็นคุณของบรรพชาเห็นคุณของพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโยม เรียกว่ายอมตาย ตายดีกว่าที่จะให้ครองเป็น ที่ไม่ได้บวชเนี่ยขอยอมตายดีกว่าโยม ครั้งนั้นมารดาบิดา ของรัฐบาลกุลบุตร ได้กล่าวว่า พ่อรัฐบาล เจ้าเป็นบุตรคนเดียว เป็นที่รัก ที่ชอบใจของเราทั้งสอง มีแต่ความสุข ได้รับเลี้ยงดูมาด้วยความสุขพ่อรัฐบาลเจ้าไม่ได้รู้จักความทุกข์อะไรอะไรเลย เจ้าจงลุกขึ้นพ่อรัฐบาลเจ้าจงบริโภค จงดื่ม จงให้บำเรอเถิดเจ้ายังกำลังบริโภคได้กำลังดื่มได้ กำลังให้บำเรอได้ เจ้าจงยินดีบริโภคกามทำบุญไปพลางเถิด ข้อความก็คล้ายกันนะโยมนะพ่อแม่ก็มาพูดว่า ไม่สามารถที่จะให้เจ้าบวชได้หรอกนะแม้ครั้งที่สอง ท่านรัฐบาลก็ได้บอกกับแม่อย่างนั้น นะ แม้ครั้งที่สาม พ่อแม่ก็ได้บอกเหมือนเดิมเลยโยม ว่า ไม่ให้เจ้าบวชหรอกนะขนาดเจ้าตายนี่พ่อแม่ยังไม่อยากให้เจ้าตายเลย ฉะนั้นแม่จะให้เจ้าออกบวชทั้งๆที่ยังเห็นกันอยู่เนี่ย แม้ครั้งที่สามรัฐบาลกุลบุตรก็ได้นิ่งเสีย คือไม่ยอมพูดอะไรกับ พ่อแม่เลยนะโยมนะ ขอบวชท่าเดียวโยมวันที่7แล้ว ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยโยม ชีวิตคงไม่รอดแน่ๆเลยโยมเนี่ยถ้าไม่ยอมให้ลูกบวชนะ การอ้อนวอนมารดาบิดา ครั้งนั้นพวกสหายของรัฐบาลกุลบุตรพากันเข้าไปหา รัฐบาลกุลบุตรถึงที่อยู่ แล้วได้กล่าวว่าเพื่อนรัฐบาล ท่านเป็นบุตรคนเดียวเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของมารดาบิดามีแต่ความสุข ได้รับการเลี้ยงดูมาด้วยความสุข ท่านไม่ได้รับความทุกข์อะไรอะไรเลย เชิญลุกขึ้น เถิดเพื่อนรัฐบาลท่านจงบริโภคจงดื่มข้อความก็คล้ายๆกับ ที่พ่อแม่พูดเลยนะโยมนะแม้ครั้งที่สองท่านรัฐบาลก็นิ่ง แม้ครั้งที่สามท่านก็ได้นิ่งโยม ลำดับนั้น พวกสหาย ได้พากันเข้าไปหามารดาบิดาของรัฐบาลกุลบุตรถึงที่อยู่ แล้วได้กล่าวว่าข้าแต่คุณพ่อคุณแม่ ข้าแต่คุณพ่อคุณแม่รัฐบาลกุลบุตรนี้นอนอยู่ที่พื้นอันปราศจากเครื่องราชณที่นั้นเอง ด้วยตั้งใจว่าที่นี้จะเป็นที่ตายหรือที่บวชของเราถ้าคุณพ่อคุณแม่จะไม่อนุญาตให้รัฐบาล ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตก็จักตายเสียในที่นั้นเองโอ้โหเชื่อมั่นใน อุดมการณ์ เรียกว่า เจตนารมณ์ที่มั่นคงนะคงจะตายแน่นอนเลยนะเมื่อได้ฟังคำพูดของ รัฐบาลแล้วก็ได้มาบอกแม่ของพระรัฐบาลโยมถ้า คุณแม่คุณพ่อไม่อนุญาต ให้รัฐบาล ออกบวช เป็นบรรพชิต คุณแม่คุณพ่อขออภัยอาตมาอ่านลัดเป็นนิดหนึ่งนะเวลาก็จวนจะหมดลงพอดีโยมตรงนี้ เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนี่ยให้ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปเอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยม ผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประ